วันนี้ผมก็มีแนะนำเช่นเดิมครับไฮไลท์พิกัดการจัดเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่ภาคตะวันออกที่ยังคงประเพณีดั้งเดิมและการละเล่นท้องถิ่นครับ ไปเริ่มกันที่จันทบุรีครับ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีสืบสานสงกรานต์นะครับกิจกรรมแข่งขันเรือยาวประเพณีวัดน้ำรักนะครับวันที่ สิบสี่ วัดตะปอนน้อยกเวียนหักมหาสงกรานต์ตะปอนตำนวนตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาท ไปที่ตราดครับ สิบสาม เมษายนเกาะช้างครับสวยงามแน่นอนประเพณีวันไหลเกาะช้างรดน้ำดำหัวนะครับพร้อมกับไปดูอ่างเก็บน้ำสะสีเสียดนะครับหิ้วปิ่นโตทานอาหารร่วมกันสอยดาวพาโชคแข่งขันก่อพระเจดีย์ทรายถัดไปอีกสักนิดที่ระยองครับ สิบสาม เมษายนเช่นเดียวกันหอพระพุทธอังคีรสนะครับสวนศรีเมืองจังหวัดระยองจัดพิธีสรงน้ำพระพุทธอังคีรสนะครับรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ ไปที่ สิบหก เมษายนเช่นเดียวกันที่ระยองก็ไปที่ถนนข้าวคลุกกะปิครับเป็นวันไหลรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน และที่ทุกคนโฟกัสกันก็คือชลบุรีครับไฮไลท์สงกรานต์ชลบุรีหนึ่งในภาคตะวันออกที่ได้ชื่อว่าสงกรานต์งามวิจิตรอัตลักษณ์วิถีชีวิตชลบุรีพัทยาโอลด์ทาวน์ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เลียบหาดเมืองพัทยาครับแล้วก็มีการแสดงตำนานนางสงกรานต์การก่อเจดีย์ทรายใหญ่ แล้วเด็ดที่สุดคือขบวนแห่มหาสงกรานต์การก่อพระทรายวันไหลบางแสนนะครับ และกระจายกันไปในวันที่ สิบเอ็ด สิบเจ็ด ครับก็ไปที่ชลบุรีงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์งานสงกรานต์นะครับ สิบหก สิบเจ็ด เช่นเดียวกันวันไหลบางแสนที่หาดบางแสนชลบุรีก็มีนะครับ สิบแปด เมษายนวันไหลนาเหลือบางพระเกาะสีชัง ถัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า วันไหลพัทยาชลบุรีครับ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนครับลานหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีขบวนแห่หลวงพ่อโสธรมีลิเกและลำวงครับส่วน สิบห้า ถึงอขออภัยครับ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนนี้ครับบริเวณรอบศาลาจตุรมุขจังหวัดฉะเชิงเทราครับก็มีการเปิดพื้นที่เล่นน้ำ ถัดมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันที่ สิบสาม เมษายนที่ว่าการอำเภอประจันตคามและพื้นที่ในบริเวณเทศบาลตำบลประจันตคามนะครับก็มีวันไหลรวมใจประจันตคามขบวนแห่พระพุทธรูปแล้วก็เปิดพื้นที่สงกรานต์ปลอดภัยเล่นน้ำปลอดเหล้าครับในวันที่ สิบสาม เมษายนเช่นเดียวกันที่ข้างศาลพระหลักเมืองเทศบาลปราจีนบุรีก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สุดท้ายครับที่จังหวัดสระแก้ววันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนที่เทศบาลอำเภออรัญประเทศและสวนกาญจนาภิเษกมีประเพณีสงกรานต์เทศบาลเมืองอรัญประเทศครับและปิดท้ายที่วันที่ สิบเก้า เมษายนที่สระแก้วเช่นเดียวกันวันไหลสระแก้วครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วก็เป็นประเพณีวันไหลและการแห่เจ้าพ่อพระปรงครับ